บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ไม่อยู่ในทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ได้เงิน สามร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดตอนนี้หลายท่านสอบถามกันมาเยอะมากวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน หกเจ็ด เขาจะได้เงินหรือเปล่า วันนี้คุณจะได้คำตอบอย่างชัดเจนว่าคุณจะได้เงินไหมนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่ในทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินง่ายๆคือคุณต้องอยู่ในสองกลุ่มนี้ถึงจะได้เงินครับโอเคสำหรับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี เนี่ยทันภายใน ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด และก็ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สิบสาม หลักเนี่ยทันภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หากคุณไม่อยู่ในสองกลุ่มนี้นะครับไม่ได้อยู่ในทั้งสองกลุ่มนี้เลยคุณเนี่ยบอกว่าคุณยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ทันนะครับไม่ทันทำไม่ทันนะครับไม่ทันวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม แล้วก็ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยไม่ทันวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด คือไม่ทันทั้งสองอย่างเลยผูกพร้อมเพย์ก็ไม่ทันยืนยันตนก็ไม่ทันนะครับแบบนี้เนี่ยไม่อยู่ในกลุ่มนี้ละก็จะไม่ได้เงินนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับโอเคอันนี้ก็คือจุดสำคัญใหญ่ๆเลยนั่นเองครับข้อที่กลุ่มที่หนึ่งนะครับถ้ากดว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้เงินต้องอยู่ในทั้งสองกลุ่มด้วยนะถึงจะได้เงินมากลุ่มที่สองครับอ่าอันนี้คือเงินที่จะได้นะครับกลุ่มที่สองก็คือผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่าถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็จะได้เงินแต่ถ้าเกิดไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะไม่ไม่อยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับก็คือกลุ่มที่สองไม่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้เงินเพราะว่าเงินครั้งนี้เนี่ยจากที่ผมบอกนะครับให้สำหรับนี่กรมบัญชีกลางให้เงินเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเงินมีการจ่ายไปให้แล้วรอบหนึ่งนะครับตอน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมและจ่ายรอบต่อไปก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนั่นเองครับก็เป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าต้องยืนตนภายในเวลาที่ผมได้บอกไปเนี่ยนะครับโอเคนั้นเนี่ยหากคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณไม่อยู่ในทั้งสองกลุ่มเลยคุณจะไม่ได้เงินสามร้อยนะครับแต่หากคุณบอกว่าคุณอยู่ในทั้งสองกลุ่มเลยอยู่ในกลุ่มที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการรัฐทัน ยี่สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด อยู่ในกลุ่มที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน สิบสาม หลักทันภายในวันที่ ห้า มิถุนายน หกเจ็ด และก็อยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าเป็นอย่างนี้คุณจะได้เงินนะครับแต่ถ้าหากไม่อยู่ในทั้งสองกลุ่มเลยก็จะไม่ได้เงินนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ